ครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับพามาดู บ่อเลี้ยงกบแล้วก็ลูกอ๊อดนะครับด้านหลังนะครับผมที่เกิด แอมโมเนียนะครับผมที่เกิดแพลงก์ตอนตายนะครับเป็นคราบสีเขียวนะครับลอยบนผิวน้ำนะครับผมที่ ผมถ่ายให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมก็เลยใช้นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับผมผ่านการ ขยายหัวเชื้อ1คืนนะครับโดยใช้กากน้ำตาลและก็อาหารเม็ดนะครับอาหารปลาดุกนะครับผม พักไว้1คืนแล้วนำมาสาดลงบ่อนี้นะครับผมตอนนี้ผ่านไปแล้ว3วันนะครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเกิดฟองนะครับเป็นคราบสีเขียวนะครับ ใช้มือสัมผัสก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เกิดคราบสีเขียวเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับผมที่จะใช้ในการ บำบัดน้ำนะครับแล้วก็กำจัดของเสียหรือพวกแอมโมเนียในน้ำนะครับผมอาหารปลาดุกกับกากน้ำตาลจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวมาขยายก่อน1คืนนะครับขยายเชื้อนะครับ เขย่านะครับ เดี๋ยวมาเก็บไว้นะครับผมเก็บไว้ประมาณ1คืนนะครับ อันนี้เป็นการขยายนะครับขยายเชื้อจุลินทรีย์ นะครับ ทำไว้เมื่อคืนนะครับที่เราทำไว้นะครับผ่านไปแล้ว1คืนนะครับอันนี้ก็เอามาผสมน้ำประมาณ10ลิตรนะครับจุลินทรีย์พวกนี้มันจะไปกินคราบแพลงก์ตอนหรือคราบ สีเขียวๆนี้นะครับผมที่มันปกคลุมผิวน้ำนะครับมันเน้นให้พวกลูกอ๊อดหรือปลานะครับหรือกบขึ้นมาหายใจไม่ได้นะครับผมมันก็จะให้มันตายนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวพามาดูนะครับผมบ่อลูกอ๊อดนะครับผมที่เกิดแอมโมเนียในน้ำนะครับผมแล้วก็ใช้ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับผม สาดลงบ่อนะครับตอนนี้ผ่านไป3วันนะครับ3วันนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำนะครับ น้ำตอนนี้นะครับเริ่มใสแล้วนะครับนี่อันนี้ด้านนอกนะครับที่ผมจับให้ดูในวันนั้นนะครับจะเป็นคราบสีเขียวนะครับตอนนี้คือใสแล้วนะครับสังเกตน้ำนะครับใสเป็นปกตินะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้แค่3วันนะครับส่วนด้านในนะครับด้านในก็คราบก็เริ่มหมดแล้วนะครับผมน้ำก็เริ่มใสนะครับเนี่ยสังเกต น้ำใสแล้วนะครับเนี่ยใสเป็นปกตินะครับเนี่ย นะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันจะเกิดฟองนะครับสีเขียวนะครับปกคลุมผิวน้ำนะครับผมก็เกิดจาก บ่อนี้นะครับใช้เลี้ยง ลูกอ๊อดนะครับมา 2-3 รุ่นแล้วนะครับผมแล้วก็มาอนุบาลลูกกบนะครับบริเวณด้านในนะครับทำให้เกิดการสะสมนะครับของ เศษซากอาหารหรือเศษขี้กบต่างๆนะครับตลอดจนพวกเศษใบผักบุ้งหรือใบผักตบนะครับที่เอาลงในบ่อนะครับทำให้มันเกิด การสะสมของกากพิษนะครับทำให้เกิด คราบนะครับ แอมโมเนียนะครับในน้ำนะครับ ซึ่งปกคลุมผิวน้ำนะครับทำให้ลูกอ๊อดนะครับถ้าสมมุติว่ามีลูกอ๊อดนะครับ แต่เพิ่นว่าบ่อนี้ไม่มีลูกอ๊อดแล้วนะครับ ก็อาจจะมีกบบ้างนะครับด้านในนะครับ ในกระชังก็ยังมีอยู่นะครับ สมมติว่าเกิดคราบปกคลุมผิวน้ำแบบนี้นะครับ มันก็มีผลทำให้ สัตว์น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกุ้งหอยปูปลานะครับ พวกนี้หรือกบหรือแม้แต่ลูกอ๊อดนะครับ ผมที่เลี้ยงไว้นะครับ มันก็ ทำให้มันตายนะครับ เนื่องจากว่าขาดออกซิเจนนะครับ แล้วก็ไม่สามารถขึ้นมาบนผิวน้ำได้ เนื่องจากว่าถ้าโผล่ขึ้นมานะครับคราบสีเขียวนะครับคราบแพลงก์ตอนตายพวกนี้มันก็จะ ปิดนะครับ ปิดจมูกนะครับ ปกคลุมมันก็ ทำให้มันหายใจไม่ได้ทำให้มันตายนะครับ อันนี้ด้านในก็สะอาดแล้วนะครับ สีน้ำเริ่มใสนะครับ ใสเป็นปกตินะครับ ไม่เขียวแล้วนะครับ นี่ก็ไปหาซื้อได้ตามร้านเกษตร ทั่วไปนะครับ ซองหนึ่งก็ประมาณ150 บาท นะครับ ก็มีอยู่100 กรัมนะครับ เอามาผสมกับอาหารปลาดุกอยู่ประมาณ100 กรัมนะครับ แล้วก็ใช้ กากน้ำตาลนะครับ ประมาณ2 กิโลนะครับ หรือ2 ลิตรนะครับ ผมหมักไว้อยู่1 คืนนะครับ หมักไว้1 คืนแล้วก็เอามาผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำสาดในบ่อนะครับ ตอนที่เราหมักไว้ก็ใส่น้ำอยู่ประมาณ5 ถึง 10 ลิตรก็ได้นะครับ แล้วเวลาเรา จะมาละลายสาดลงบ่อก็ใช้น้ำประมาณ40 ถึง 50 ลิตรนะครับ ก็1 ซอง 100 กรัมก็ใช้ได้อยู่ประมาณ 3 ถึง 4 ไร่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เยอะนะครับ อันนี้ผมใช้อันนี้ก็คือนิดเดียวนะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ กากน้ำตาลก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะเนาะนะครับ แล้วก็ใช้ อาหารเม็ดก็คือเป็นอาหารปลาดุกครับ ก็ประมาณ1 กำมือนะครับ ประมาณ 1 กำมือเนาะนะครับ ก็มาทุบแล้วก็หมักไว้อยู่ประมาณ 1 คืนนะครับ 1 คืนโดยหมักใส่ขวดนะครับ ขวดก็เป็นขวดเล็กๆนะครับ น่าจะประมาณครึ่งลิตรเนาะนะครับ เป็นขวดเล็กๆประมาณครึ่งลิตรนะครับ ผมก็เอามา หมักไว้แล้วก็รุ่งเช้านะครับรุ่งเช้าก็เอามาผสมน้ำนะครับ ก็ประมาณ 10 ลิตรนะครับ ประมาณ 1 คู่ถังนะครับ แล้วก็มาสาดลงในบ่อนี้นะครับ ผมตอนนี้ก็ ผ่านมาแค่ 3 วันเองนะครับเนี่ยสังเกตสีน้ำเริ่มใสมากแล้วนะครับ ผมเริ่มใสมากแล้วนะครับ ผมสามารถ ปล่อยสัตว์หรืออะไรลงไปเลี้ยงได้นะครับ ถ้าที่ดูนะครับ แต่โดยปกติแล้วก็คือ ต้อง สมมติว่าบ่อใหม่เนาะนะครับ บ่อที่มันมีคราบอะไรเยอะแล้วเรากำจัดก็น่าจะพักบ่อไว้อยู่ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับเดี๋ยวค่อยปล่อย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีสัตว์น้ำอยู่แล้วนะครับ ผมถ้ามีสัตว์น้ำพวก ปลาหรือกุ้งหรือพวกกบอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสาดลงได้เลยนะครับ มันไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ ผม สังเกตตรงใบผักบุ้งก็เห็นคราบอยู่นะครับคราบขาวๆนะครับ ก็คือแถวไม้ที่เป็นขาวๆก็คือคราบ จุลินทรีย์นะครับ ที่เราสาดเนาะนะครับ มันจะเป็นคราบขาวๆอยู่นะครับ ก็จะเห็นร่องรอยนะครับ ตามขอบกระชังก็สาดแล้วนะครับ ผมพวกน้ำทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ก็ ใสแล้วนะครับผมใสเป็นปกตินะครับอันนี้ผมใช้แค่นิดเดียวนะครับผสมน้ำแค่1คู่ถังแค่นั้นนะครับใช้ขวดเดียวประมาณครึ่งลิตรนะครับ ก็สามารถมาสาดนะครับวันนี้ก็มาถ่ายดูความคืบหน้านะครับผมเรื่อง ที่ใช้จุลินทรีย์นะครับเพราะว่าบ่อนี้มันเกิดคราบนะครับเกิดคราบก็เขียวปีเลยนะครับแต่ดีที่ว่าลูกอ๊อดบ่อนี้หมดแล้วนะครับผมลูกอ๊อดหมดแล้วก็เหลือแค่ลูกกบด้านในนะครับลูกกบด้านในก็มีบางส่วนที่อาจจะเริ่มตายนะครับเริ่มตายเนื่องจากว่าด้านในก็เป็นคราบนะครับก็ดีที่ ใช้ จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับมากำจัดทันทำให้ด้านในก็สะอาดนะครับสะอาดน้ำก็เริ่มใสนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูด้านในนะครับ พาไปดูด้านในเนาะ นะครับ สังเกตด้านนอกจะมีลูก พวกลูก เขียดนะครับเนี่ยลูกเขียดมันก็เริ่มอยู่ได้แล้วนะครับเนี่ยนะครับเริ่มอยู่ได้นะครับตัวเล็กๆเริ่มเยอะเลยนะครับผมน้ำก็สาดขึ้นเยอะนะครับ ใสแล้วนะครับผม อันนี้กบก็ค่อนข้างหมดแล้วนะครับผมอยู่ที่มาอนุบาลตรงนี้นะครับที่ตามกระชังก็จับออกหมดแล้วนะครับ สังเกตด้านในก็ หมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคราบอยู่นะครับเนี่ย นะครับคราบมันก็นะฮะโดนกินมันก็จะเป็นออกแดงๆแบบนี้นะครับเนี่ยคราบเขียวตามนี้นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นเขียวทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เริ่มอันนี้หมดแล้วนะครับ น้ำเริ่มใสนะครับเนี่ย น้ำด้านในนะครับเนี่ยเห็นมือแล้วนะครับใสไม่มีคราบอะไรนะครับดินนี้เป็นเลนนะครับเป็นเลนนี้เริ่มสะอาดแล้วนะครับเนี่ยแต่ก่อนเอาขึ้นมาจะเป็นออกสีดำนะครับอันนี้มัน นะฮะเนี่ยเพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้ไปกินหมดเนาะ นะครับเนี่ย เวลาเหยียบนะครับเดินเหยียบนี้เลนมันจะนิ่มมากนะครับ ในพื้นนี่เลนค่อนข้างนิ่มนะครับ เวลาเหยียบนะครับในบ่ออนุบาลลูกกบก็ เริ่มใสแล้วนะครับนะฮะ อันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับนี่เพิ่งช้อนขึ้นใหม่นะครับ น้ำใสนะครับใสแล้วใสแล้วนะครับนี่ตามคราบ นะครับอันนี้ลูกกบนะก็ยังอยู่นะครับอันนี้จะเศษนะครับเศษเนี่ยคราบที่หว่านลงไปนะครับคราบจุลินทรีย์ที่สาดลงเนาะ นะครับมันก็ไม่เป็นไรไม่มีอันตรายนะครับไม่มีอันตรายต่อพืชน้ำหรือสัตว์น้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็กบก็เหลืออยู่บางส่วนนะครับเหลือไม่เยอะนะครับตรงนี้นะครับ การน้ำค่อนข้างใสนะครับ มันก็แก้ปัญหาได้ดีนะครับดีกว่าที่เราจะดูดน้ำออกแล้วก็ ตากบ่อนะครับตากบ่อแล้วก็หว่านปูนขาวอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะใช้เวลาเนาะแต่นี้เราแค่เอาจุลินทรีย์มาสาดนะครับสัตว์เราก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับพวกกบอันนี้ก็ยังอยู่ในกระชังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูตามขอบนะครับเนี่ยตามขอบ แง่งเขียวนะครับหรือตะข่ายเขียวที่ล้อมไว้นะครับมันก็จะเป็นคราบมาติดนะครับเนี่ย นะครับดูคราบเนาะนะครับมันก็ มันเหมือน มันแห้งเลยนะครับมันแห้งตายไปเลยนะครับเหมือนมันโดนกินโดนอะไรมันก็แห้งไปเลยนะครับเนี่ยเป็นคราบตะกอนเขียวๆนะฮะเนี่ย นะครับคราบเขียวตรงนี้มันก็จะ จมน้ำก็โดนกินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองลูดให้ดูตรงนี้นะครับนะฮะ ตามขอบมันก็ ย่อยสลายไปเลยนะครับมันก็เป็นปุ๋ยเนาะนะครับถ้าใส่ตามท้องไร่ท้องนานะครับพวกนี้ถ้าเกิดมันมีคราบพวกนี้ก็เอาไปหว่านมันน่าจะเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับเพราะดินเลนนี้มันนิ่มมากนะครับเนี่ยครับผมดูเนี่ย นะครับดินมันจะนิ่มมากนะครับแล้วก็ นะครับ ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับผมไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ มันจะ มีเหมือนกลิ่นดินธรรมดานะครับแต่ก่อนนี้น้ำก็จะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นเหม็นคาวนะครับแล้วก็ดินโคลนนะครับด้านล่างก็จะมีกลิ่นเหม็นคาวตอนนี้ก็คือ มีแค่กลิ่นดินเฉยๆนะครับมีแค่กลิ่นดินเนาะนะครับไม่เหม็นไม่คาวแล้วนะครับอันนี้คราบที่มันจับตาม ผักบุ้งนะครับที่มันตายเนาะนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นคราบสีเขียวนะครับ อันนี้หายเป็นปกตินะครับเราไปหา ซื้อได้นะครับตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับผมราคาก็ถูกนะครับถ้าเทียบกับ การใช้แล้วก็คุณภาพที่ใช้นะครับเพราะว่าถุงหนึ่งมัน100 กรัมก็ประมาณ1ขีดเนาะนะครับใช้ 3-4 ไร่นะครับเพราะนั้นนะครับตรงนี้ผมใช้มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับผมซองหนึ่งเนาะ นะครับก็ใช้กับบ่อที่เลี้ยงปลาดุกบ้างแล้วก็บ่อ ลูกอ๊อดแล้วก็บ่อกบนะครับเพราะส่วนมากนะครับพวกบ่อกบพวกนี้นะครับหรือ บ่อปลาดุกหรือบ่อกุ้งพวกนี้นะครับมันมักจะเกิด คราบอยู่แล้วนะครับพวกแพลงก์ตอนตายพวกนี้นะครับมันก็เกิดคราบเกิดอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับผมมันก็ เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงนะครับเลี้ยงในโดยเฉพาะบ่อดินนะครับโดยเฉพาะบ่อดินแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะบ่อดินแบบนี้เพราะว่า ส่วนมากนะครับพวกบ่อดินนะครับมันการเปลี่ยนถ่ายน้ำก็จะค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้ลำบากนะครับส่วนมากก็คือมีแต่ดูดน้ำออกแล้วก็เติมน้ำนะครับแต่ว่าพวกเศษเลนนะครับเศษเลนหรือเศษอาหารหรือเศษอะไรมันก็ยังอยู่ถึงแม้เราจะดูดเลนออกก็แล้วแต่นะครับมันก็ออกได้ไม่หมดนะครับแต่ว่าการหว่านตัวนี้นะครับหว่านเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ไปกินเองนะครับไปกินไปย่อยสลายพวก เศษตะกอนเศษกากพิษต่างๆในน้ำนะครับรวมถึงเศษแพลงก์ตอนที่มันตายแล้วก็ ลอยเขียวขึ้นมาบนผิวน้ำนะครับผมมันก็สามารถ ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงกบนะครับเลี้ยงกบโดยเฉพาะกบที่เลี้ยงเยอะๆนะครับ ในบ่อดินหรือกระชังแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่คุณภาพน้ำไม่ดีหรือน้ำเสียนะครับมันไม่มีผลต่อสัตว์น้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือนำมาบอกต่อนำมาบอกเล่าเพราะว่าจากการทดลองใช้นะครับจากการทดลองใช้ดูก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าใช้มาอยู่ ประจำนะครับก็เห็นว่ามันดีก็เลยบอกต่อนะครับดีกว่าเราไป ดูดน้ำออกนะครับ มันก็อาจจะใช้เวลานะครับ ดูดน้ำ นะครับดูดน้ำตากบ่อนะครับ บางทีดูดเลนก็ อีก ถ้าเรายังเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ไม่เกิน 1-2 สัปดาห์นะครับ มันก็เริ่มมีตะกอนแล้วนะครับ ผ่านการเลี้ยงไปประมาณ 1 รุ่น 2 รุ่นก็เริ่ม เกิดแพลงก์ตอนนะครับ เกิดแอมโมเนียแล้วนะครับ ผมเกิดแก๊สแอมโมเนียในน้ำนะครับ มันก็มีผลโดยเฉพาะบ่อดินที่ใช้เลี้ยงมาหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นอาจจะ 2-3 รุ่นแล้ว หรือใช้มานานนะครับ เป็นปี 2-3 ปีแล้วนะครับ ผมมันก็จะเกิดการสะสมพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมก็ ถือโอกาสนะครับมาถ่าย ความคืบหน้านะครับ มาอัปเดตนะครับ ให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้ดูได้ชมนะครับ ที่ติดตามนะครับ ที่ผมเพิ่งหว่านไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ วันนี้ผ่านมา 3 วันมันก็คุณภาพน้ำดีขึ้นนะครับ แพลงก์ตอนที่ลอยตายขึ้นมาก็หายไปแล้วคราบเขียวทุกอย่างหายนะครับ น้ำเริ่มใสปกตินะครับ ถ้าจะนำสัตว์น้ำมาเลี้ยงเอาลูกอ๊อดเอากบเอาอะไรมาปล่อยก็สามารถปล่อยได้เลยนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับมีโอกาสมาแนะนำนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมคอยให้กำลังใจในทุกๆคลิปเสมอมานะครับ ผมก็มีอะไรนะครับที่ต้องการมาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการ เพาะกบการเลี้ยงกบนะครับ การอนุบาลลูกอ๊อดหรือการเพาะปลาดุกเลี้ยงปลาดุกนะครับ ตลอดจนการทำเกษตรต่างๆ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนได้นะครับ ในเพจหรือ Facebook นะครับ ชื่อวิศวกรชาวนาหรือใน ช่อง YouTube นี้นะครับ ผมก็ฝากข้อความไว้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ มีโอกาสนะครับ ก็จะมาตอบคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนนะครับ กับทุกๆท่านนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ผมเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ